นางสาวเกษรกันสุ่ม พัฒนาการอำเภอคลองขลุง เกิดเมื่อวันที่ 18 เมษายน พุทธศักราช 2516 อายุ 48 ปี การศึกษาปริญญาโทรัฐศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชารัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม พุทธศักราช 2535 ตำแหน่งเจ้าหน้าที่การเงินและบัญชี 1 สังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครสวรรค์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งพัฒนาการอำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร รวมเวลารับราชการถึงปัจจุบัน 28 ปี 7 เดือน จากการที่บรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งเจ้าหน้าที่การเงินและบัญชี 1 ทำให้ต้องขยันหมั่นเพียร แสวงหาความรู้ในทุกๆด้าน ซึ่งจะปรากฏในผลงานที่จะนำเสนอต่อไป ในชีวิตราชการที่ผ่านมาของข้าพเจ้าในทุกตำแหน่ง ได้มาจากการสอบเพื่อให้ได้มาทั้งสิ้น ในการปฏิบัติงานในตำแหน่งพัฒนาการอำเภอ ซึ่งมีบทบาทเป็นหัวหน้าส่วนราชการของอำเภอ เป็นตัวแทนของกรมการพัฒนาชุมชน รวมทั้งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาในสายงานกระทรวงมหาดไทย ที่มีหน้าที่บำบัดทุกข์ บำรุงสุข และต้องคิดว่าจะทำอย่างไร ที่จะทำให้งานของกรมการพัฒนาชุมชนนั้น สามารถตอบสนองกรอบภารกิจของกระทรวงมหาดไทย นโยบายของรัฐบาล และความต้องการของประชาชน อีกประการหนึ่ง ข้าพเจ้ารักกรมการพัฒนาชุมชน ที่ให้โอกาสในการรับราชการ และความก้าวหน้าในการรับราชการ ที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นที่ยอมรับของกลุ่มองค์กรเครือข่าย ภาคีและประชาชน ซึ่งต้องปฏิบัติตนให้มีภูมิรู้ ภูมิธรรม ภูมิฐาน และประการสุดท้ายที่สำคัญยิ่ง คือการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต และการปฏิบัติงาน รวมทั้งนำไปเผยแพร่ ให้แก่ประชาชน องค์กร เครือข่าย ได้นำไปปฏิบัติ เพื่อให้สามารถดำเนินชีวิตอยู่ได้ในทุกสถานการณ์ การครองตน ในการครองตน ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา มีความขยันหมั่นเพียร ศึกษาหาความรู้ จนจบการศึกษาระดับปริญญาโท นอกจากนั้น ข้าพเจ้ายังเป็นผู้ใฝ่เรียนรู้ แสวงหาความรู้จากการอ่าน เอกสาร ตำรา การติดตามข่าวสารข้อมูลจากสื่อต่างๆ การเข้าร่วมรับการอบรม หลักสูตรต่างๆ เพื่อให้มีความรู้ที่ทันสมัย ทันเหตุการณ์ ได้แก่ เรื่องการบริหารจัดการการเงิน การพัสดุ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การพึ่งพาตนเองในการดำเนินชีวิต ข้าพเจ้ามีความตั้งใจที่จะทำงานในหน้าที่ให้ประสบผลสำเร็จ ด้วยการบริหารจัดการทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้เกิดประโยชน์ เกิดประสิทธิภาพสูงสุด มีความอดทน ไม่ย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรค มีความรับผิดชอบต่อตนเอง ครอบครัว และผู้อื่นอย่างจริงใจ การรักษาระเบียบวินัยและเคารพกฎหมาย ใช้หลัก Good Governance ในการทำงานที่เน้นความคุ้มค่า โปร่งใส ตรวจสอบได้ ในฐานะที่เป็นหัวหน้าส่วนราชการ ต้องยึดระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องเป็นสำคัญ และเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบต่องาน ตัวอย่างเช่น โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ในฐานะพัฒนาการอำเภอ มีหน้าที่เป็นประธานกรรมการตรวจรับงานจ้าง ตามที่กรมกำหนด ใช้การบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยประสานขอความร่วมมือ ให้นายช่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ควบคุมงาน และเป็นกรรมการตรวจรับงาน พร้อมให้ครัวเรือนเป้าหมาย และนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ เป็นกรรมการตรวจรับ การจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ ส่งเสริมสนับสนุน ระบบประชาธิปไตย โดยข้าพเจ้า ไปใช้สิทธิเลือกตั้งทุกครั้ง และสนับสนุนส่งเสริม ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนไปใช้สิทธิเลือกตั้ง เข้าร่วมในวันสำคัญทางศาสนา และทำนุบำรุงศาสนา ทำบุญตักบาตรอยู่เป็นประจำ ปฏิบัติหน้าที่เป็นพลเมืองที่ดี มีความจงรักภักดีและเทิดทูนมหากษัตริย์ ทั้งทางความคิดและการปฏิบัติ โดยการเข้าร่วมกิจกรรมเทิดพระเกียรติ ในวันสำคัญต่างๆ ส่งเสริมให้องค์กร เครือข่าย จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในทุกโอกาส รวมทั้งเคารพสิทธิและเสรีภาพของประชาชนตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ และกฎหมายอื่นโดยเคร่งครัด การดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าได้ใช้เป็นหลักในการดำเนินชีวิตของตนเอง ครอบครัว ส่งเสริมชุมชนและหน่วยงาน ด้วยความมุ่งหวังสูงสุดคือ พึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน การปลูกพืชผักสวนครัวไว้รับประทานในครอบครัว และแบ่งปันให้เพื่อนบ้าน การประกอบอาหารรับประทานเองในลดการทานอาหารนอกบ้าน การจัดทำบัญชีครัวเรือนมาวิเคราะห์เพื่อวางแผนชีวิต รู้จักใช้ทรัพย์สินต่างๆของทางราชการอย่างประหยัด คุ้มค่า และดูแลรักษาเหมือนเป็นทรัพย์สินของตนเอง ใช้หลอดประหยัดพลังงาน ถอดปลั๊กและปิดสวิตช์ไฟทุกครั้ง หลังเลิกใช้ทั้งที่บ้านและที่สำนักงาน รักษาสุขภาพให้แข็งแรงด้วยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และทีสุขภาพของคนในครอบครัว ตัดหญ้าบริเวณบ้านด้วยตนเอง ส่งเสริมให้สมาชิกในครอบครัว มีการออมเงิน ฝากเงินกับธนาคาร สหกรณ์ออมทรัพย์ และการทำประกันชีวิต